สวัสดีค่ะปาปาภานะคะค่ะตอนนี้เรายังอยู่กันที่โพนี่นะคะศรีราชาซีไซด์อยู่เหมือนเดิมนะคะวันนี้พี่ภาได้สกุชชี่มาใหม่หลายอันเลยนะคะเดี๋ยวจะมาให้น้องๆดูกันนะนี่ซื้อมาใหม่นะคะเดี๋ยวถ้าไงเรามาดูทีละอันกันเลยนะคะเราได้อะไรมามั่งนี่เลยอันนี้จะเป็นครบเซตเลยนะคะได้มาจากร้านชวา มีทั้งหมดสามสีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเนาะ หุยหอมมากอ่ะ นี่นะคะเป็นโดนัทนะคะ ดูดิอันนี้เป็นสีชมพูเหลืองนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นสีเขียว ลองบีบดูเนาะ โอ้ เป็นกลิ่นสับปะรดเลยนะคะสับปะรดเลย นี่ค่ะ แสงมันอาจจะแบบว่าจ้าไปนิดนึงเนาะสีอาจจะเพี้ยนหน่อยนะคะเพราะว่าแสงเขา <laughs> ไม่ใช่แสงบ้านเราเขาเป็นแสงสีเหลืองอะก็เลยแบบสภาพเลยเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นสีเหลืองฝั่งนี้ เหลืองก็จะเหลืองจ้าเลย แต่ว่าสโลมากอะชอบอะดูดิ อันนี้เป็นสีชมพูเหลือง อันนี้เป็นเหลืองล้วนๆนะคะ หรือเปล่าเดี๋ยวดูไม่ชัดนะคะ โอ้ยเหลืองล้วนจริงๆค่ะเหลืองทั้งหมด ก็เป็นกลิ่นเดียวกันหมดเลยนะคะเป็นกลิ่นสับปะรด ดูนะอุ้ยชอบอ่ะ เขามีความเป็นสับปะรดและโดนัทอะผสมกลมกลืนกันอย่างลงตัวนะคะ ลงตัวมากๆเลยอะใครคิดรูปแบบอะคิดได้ไงอะเจ๋งมากเลยอะ ดูดิ คนคิดนี่แบบยกนิ้วให้เลยนะน่ารักสุดๆน่ารักมากเลย อันนี้เป็นลุงน่ารักมากเลยดูสิ สีลุงนะคะข้างบนจะเป็นเขียวอ่อนสีชมพู สีฟ้าสีม่วงนะคะรวมกันหมดเลยค่ะอุ๊ยน่ารัก คุยชอบอ่ะทำไมชอบอันนี้จัง ชอบมากเลยอ่ะ อืม หอม หอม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 สับปะรดมากนะคะ ดูดิ อุ๊ย น่ารัก แบบใหม่นะคะถ้าให้เลือกนะพี่ภาก็ยังเลือกไม่ถูกเลยถ้าให้ซื้ออันเดียวอะ จริงๆอะสีเหลืองก็แบบเลิศอะนึกออกไหมเหลืองไปเลยอะแต่พอเขาอยู่ด้วยกันหลายๆอันแล้วมันดีต่อใจอย่างเงี้ยมันดีต่อใจแบบเนี้ย <laughs> มันดูเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นหัวตรงเนี้ยน่ารักดีเนาะโอเคเราไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ อันต่อไปนะคะได้มาจากร้านพี่ฝนค่ะเป็น ลุงเหรอ <laughs> เป็นเรนโบว์นะคะเป็นเรนโบว์ของพี่ฝนนั่นเอง wowpony นะคะเราจะมาลองแกะดูเป็นสองสีเหรอ โหยมองดูแล้วเหมือนเป็นสีเดียวกัน มีกล่องใส่ให้ด้วยนะ ดีตรงมีกล่องเนี้ยแหละอ๋อนี่นี่ กลิ่นอะไรเดี๋ยวเรามาดูเนาะบีบในถุงก่อนอุ้ยนิ่ม นิ่มนะใช้ได้เลยอ่ะ เป็นว้าวเรนโบว์นะคะว้าวเรนโบว์ของพี่ฝนนั่นเองมีโลโก้พี่ฝนอยู่ตรงนี้ด้วยนี่ สนใจไปซื้อได้ที่ร้าน wowpony ทุกสาขานะคะหูใหญ่ หูหอม อันนี้หอมเหมือนสุกะ เดี๋ยวเราบีบเลยโอ้ สุดยอดน่ารักมากเลยอ่ะจริงๆแล้วอ่ะหน้าตาเขาเหมือนโลโก้พี่ฝนเลยนะ เหมือนเลยนะ แบบใส่แว่นแบบนี้เหมือนกันเลยอะค่ะแล้วก็ทำหน้าทำตาไม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราต้องมาเปรียบเทียบอีกอันหนึ่งนะแกะออกจากกล่องก่อน ใหญ่บิ๊กบึ้มมากๆ จะมีลายเส้นพี่ฝนอยู่ตรงก้นนี้ด้วยนะคะนี่เห็นไหมชัดเลยนะคะขนาดเป็นสีขาวนะยังเห็นชัดดูนะนี่ ก็จะเป็นเรนโบว์นะทำหน้าเหมือนกันตรงก้อนเมฆนะคะแล้วก็ฝั่งตรงโค้งนี่จะคนละสีค่ะเป็นสีฟ้ากับสี เหลืองนะคะบีบสีฟ้าเนาะ หูเสียง หอมนะคะกลิ่นคล้ายๆกันเลยค่ะ คนละกลิ่นไหมอะหรือว่ากลิ่นเดียวกัน ทำไมเหมือนได้กลิ่นเหมือนกลิ่นเดียวกันเลยนะคะ อุ๊ยฟินอะคือใหญ่อะเต็มมือมากอะเล่นฟินมากนะคะอันนี้ สุดยอดเลยอะน่ารักอะน่ารักมากเลยดูดิ <laughs> น่ารักเนาะมาเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้เราได้กี่ชิ้นและอะไรบ้างวันนี้เราได้ห้าชิ้นกันเลยนะคะน่ารักทั้งห้าชิ้นเลยค่ะดูดีน่ารักเนาะยังไงบ้างคะสกุชชี่ออกใหม่ตลอดตลอดเลยค่ะตอนนี้นะเก็บตังค์ซื้อไม่ทันกันเลยนะคะเดี๋ยวพี่ภาก็จะออกมาอีกแล้วนะของพี่ภาเนาะเดี๋ยวที่ยังไงรอติดตามให้ดีนะว่าจะมีกิจกรรมอะไรดีๆอีกหรือเปล่านะคะถ้ายังไงคลิปนี้ปาภาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนนะคะน้องๆอยากให้พี่ภาทำอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะเพราะว่าอาจจะเบื่อสกุชชี่กันหรือยังนะบอกกันบ้างนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Why does the lamb love Mary so, Mary so, Mary so? Why does the lamb love Mary?